ใช้ได้
มันกอกบ่ลงเลยโอ้
โอ้ยโอ้มันบ่ลงไปใส่ปลาลูกคอตัวนี้
ฮะ
กับปลาลูกคอตัวนี้
มันบ่ลงสิ
เจ้าจะไปเข็งไปหยังใส่เบ็ดอยู่วะ
มายืนเบิ่ง ใส่แล้วเนาะครับเอาเบ็ดมาเตรียมไว้
ใส่ใส่
เอาเบ็ดหน่อยจังหน่อยสิมันลง
อืม ใส่ใส่ไว้ไหมเพราะอะไรยากเนาะ
เสียบไปอะไรอย่าง
ตรงตรงใส่ปลาซิวปลาเข็ง
โอ้ยปลาลูกกอกว่าจะลงไปเบิด
มันลงมาเบิดมันบ่นั่น
แล้วจะมาแล่นขึ้นมา
โอ้ แรงขึ้นได้ตัว เออทางเขามันโอ้ยเต็มมาโหลด ดู อาด นี่แหละครับมันไหลเขาทางนี้ ไหลทางนี้มันก็ไป ไปสอดทางผุ่นเขาแฟกขันแยง อ๋อ แม่นหลายคัก บ่แดดบ่ลงไอ้นี่ ไปละใส่เบ็ดอยู่พุ่น บ่าวแหบบ่าวแหบ เมาเหล้ามากก็ ขี่รถ ซนหาซน หัวไปเลยนี่ บรรยากาศบ้านนา อ๋อ มันครับมีแต่ทุ่งนา เขียวไปเบิด อืม